ชุดที่เห็นนี้ก็คือเป็น เป็นพระสมเด็จชินบัญชร ของวัดอัมพุวราราม เป็นพระพิมพ์พิเศษ สร้างในโอกาสที่วัดเนี่ยกำลังปรับปรุงวิหารพรหมรังสี วิหารนี้จะมีพระสมเด็จองค์ใหญ่หนักเจ็ดตันอยู่ แล้วก็เป็นวิหารที่ กำลังมีกิจกรรมสร้างบุคลากรในเยอะมาก แล้วผงมวลสารที่สร้างนี้เนี่ยทางวัดเก็บมานาน เป็นพระสมเด็จชินบัญชร เป็นพิมพ์ที่สวยงาม เป็นพิมพ์ที่ทางวัด ออกแบบมานานใช้เวลานานหลายปี แล้วด้านหลังนี่จะมีพระคาถาชินบัญชรเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วกล่องบรรจุนี่ก็มีพระคาถาชินบัญชรเพื่ออะไร ก็เพื่อให้โยมได้ทำบุญกันในราคาที่ไม่แพง แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง แล้วพระองค์นี้ไม่ได้สร้างจำนวนมาก สร้างจำนวนจำกัด แล้วทุกองค์ก็จะมีอะไร มีโค้ด มีเลขกำกับหมดทุกองค์ เนี่ยสร้างจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นใครอยากได้ครอบครองไว้เป็นสิริมงคลแก่อาคารบ้านเรือนของตัวเองก็ทำบุญเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง ผงนี้เก็บมานานจากผงพระเก่าๆ หลังคากระเบื้องบวชวัดระฆัง ผงเกสรดอกไม้ดอกบัวผงธูปที่บูชาพระกันเนี่ยเก็บมานานหลายปีแม้กระทั่งใบโพของวัดอัมพุวรารามเช่นกัน เพราะฉะนั้นเป็นมวลสารที่บริสุทธิ์มาจากธรรมชาติ แล้วก็เกิดจากการที่ตั้ง จิตตั้งใจสวดพระคาถาชินบัญชรมานานหลายปี เพราะงั้นพระองค์นี้จึงเป็นรุ่นแรกของอาตมาเอง ก็อยากให้ญาติโยมได้ร่วมบุญกับทางวัดอัมพุวรารามในการ สร้างหรือ ต่อเติมวิหารพรหมรังสีให้มีความสัปปายะกับญาติโยมกับนักเรียนเยาวชนสืบต่อไปในอนาคตเนี่ยแล้วพร้อมบรรจุกล่องอย่างสวยงามเนี่ยแล้วก็พร้อมด้วยถุงบรรจุอย่างดี ถุงนี้ก็คือพระทั้งหมดเนี่ยปลูกเสกมา สี่ภาค ห้าวาระด้วยกันเนี่ยโดยมีหลวงปู่ศิลาปลูกเสกให้ด้วยเนี่ยก็ขอให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญกันคนละไม้ละมือนะโยมนะก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญโยมสำหรับพระชุดพระชินบัญชรโยม